โอเค ว้าว
Wow, it's so pretty.
Yeah, you all need to
Sure.
You go with me?
วันนี้มาเดินในป่าครับ ในป่า ป่าสน แต่ว่าแถวนี้ก็จะมีธงมนตราเยอะ ดูแล้วก็สวยงามดีครับ มีป่าไม้ แล้วก็มีธงมนตรา ธงมนตราก็แสดงว่าที่นี่เป็น คือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวทิเบตแล้วกัน เพราะว่าการปลูกธงมนตราก็แสดงว่าเขาเชื่อว่าที่นี่มันเป็นพื้นที่สำคัญ ในแง่ความเชื่อของคนทิเบตครับ ธงมนตราเยอะ ธงมนตราก็เป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาทิเบต ทุกที่ที่มีชาวทิเบตที่นั่นก็จะมีธงมนตราให้เห็นแทบจะทุกที่เลยครับ อันนี้ในป่า ฉะนั้นวันนี้บรรยากาศในป่า ในป่า วันนี้เดินมาประมาณสัก 2 ชั่วโมงกว่าแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะมืดอยู่ กำลังจะมืดอยู่ ไม่รู้จะมืดอยู่ในป่าหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้ <laughs> มืดอยู่ในป่าหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้วิวบนยอดเขา บนยอดเขาค่อนข้างสูง วิวสวยงามวันนี้ วิวสวยงาม วันนี้มาเดินป่าครับวันนี้ ตอนนี้เดินเป็นชั่วโมงแล้ว ชั่วโมง เริ่มจะหมดแรงแล้ว นี่เป็นป่าสนนะครับ เป็นป่าสน อยู่บนที่สูง ระดับน้ำทะเลน่าจะประมาณสัก 2,000 เมตร เหนือกว่าระดับน้ำทะเลแถวนี้ จะเห็นได้ว่าแถวนี้เป็นป่าสนทั้งหมดเลย ป่าสนทั้งหมดเลย ป่าสนทั้งหมด วันนี้เดินป่า เดินป่า ไม่มีแต่ป่า
No? Oh, what a cute dog.
คิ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 
มีแพะด้วย นี่ตัวสุดท้ายนี่แน่นอน
ฮัลโหลเพ เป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 
They're your dogs? And
It's the same the book, same the you know the Dhamma.
Same.
Dhamma, the word of Dhamma. Dhamma is like the book of Buddha say.
Between the colors. Why are you wearing orange and he's wearing red?
Oh,
Is there any meaning to it?
It's a meaning is like the red one
Yeah.
is a Tibetan monks.
Okay.
It's belong to the Vajrayana division.
Okay.
Huh?
I mostly see red here.
No, here is Dalai Lama, right?
Yeah.
มันเห็นไอ้บ้านเห็นอะไรด้วย
ครับ
ผมต้องขอสักภาพหนึ่งนะ